ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าราชินีแห่งวงการคริสต์มาสกำลังกลับมาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง มารายห์ แครี ผู้หญิงที่ทั้งโลกจดจำได้จากคำว่า
Halloween slate. But now it's time.
และเธอกำลังจะทำลายสถิติคลิปที่มียอดไลค์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ TikTok เลย ในทุกๆปีหลังจากคืนฮาโลวีนได้จบไป เธอนั้นจะโพสต์คลิปเดิม คลิปเดียว คลิปที่บอกว่าฤดูกาลคริสต์มาสได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และปีนี้เธอก็ได้ทำมันอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่ต่างออกไปคือมันทุบทุกสถิติเลย ในเวลาไม่ถึง หก ชั่วโมงเท่านั้น คลิปของเธอมียอดไลค์พุ่งสูงถึง หก ล้าน และกำลังไล่ตามสถิติของคลิปเบลล่าพอชเจ้าของคลิปที่มียอดไลค์มากที่สุดในโลกที่ เจ็ดสิบสอง ล้าน โดยที่ทั้งโลกได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ปีนี้มารายห์ แครีได้ up level ของตนเองขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าวิดีโอของเธอในปีนี้มันไม่ใช่แค่ไวรัลอย่างเดียว แต่มันคือการประกาศว่าฤดูกาลคริสต์มาสได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ และในทุกๆ ครั้งที่เธอได้โพสต์คลิปนี้ออกไป ทั้งโลกจะรู้ว่าฮาโลวีนได้จบลงแล้ว และคริสต์มาสกำลังจะเริ่มต้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง